สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่อง AI นะคะคือทุกวันนี้เนี่ยการทำวิจัยมันเปลี่ยนไปเยอะเลยนะคะ AI เข้ามาช่วยได้มาก แต่คำถามที่หลายคนสงสัยก็คือ มีเครื่องมือเยอะแยะไปหมด แล้วตัวไหนล่ะที่จะช่วยเรื่องการวิเคราะห์สังเคราะห์ข้อมูลแบบลึกๆ หรือที่เรียกว่า Deep Research ได้ดีที่สุดจริง ๆ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาลองดูกัน มาเปรียบเทียบตัวเด่นๆ ที่คนพูดถึงกันเยอะๆ นะครับ ดูทั้งว่ามันทำอะไรได้ดี มีข้อจำกัดตรงไหน โดยเฉพาะเรื่องที่น่ากังวลเหมือนกัน อย่างเรื่อง hallucination นะครับ ที่ AI มันให้ข้อมูลผิดๆ ขึ้นมาเอง
ใช่ค่ะ แล้วก็เรื่องความคุ้มค่าด้วย เพื่อให้นักวิจัยนักศึกษาหรือว่าใครก็ตามที่ต้องทำงานกับข้อมูลเยอะๆ เนี่ย เลือกใช้ได้ตรงกับงานมากขึ้นนะคะ
ครับผม เริ่มกันที่ประเด็น hallucination เลยไหมครับ ที่เมื่อกี้พูดถึง
ได้เลยค่ะ อันเนี้ยน่าสนใจมาก เพราะมีข้อมูลบอกว่าอย่าง OpenAI เนี่ยค่ะ โดยเฉพาะรุ่นใหม่ๆ พวก O3 หรือ O4 Mini High มีคนเจอปัญหานี้มากขึ้น
อือฮึ
โดยเฉพาะตอนที่ใช้ฟีเจอร์ที่มันไปหาข้อมูลลึกๆ มาให้ โดยที่เราไม่ได้ให้แหล่งข้อมูลตั้งต้นไปก่อนนะคะ เช่น ไม่ได้ให้ไฟล์งานวิจัยไป
ใช่ครับครับ แล้วที่น่าสนใจคือเหมือนกับว่า System Guard ของ OpenAI เองเขาก็ยอมรับไกลๆนะครับว่า อัตราการเกิด hallucinations มันสูงขึ้นจริง ซึ่งอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงเหมือนกันนะที่ต้องระวัง
อ๋อค่ะ
ข้อมูลที่เราดูกันมาก็เลยชี้ว่า ถ้าจะทำ deep research ที่แบบต้องการความเป๊ะความแม่นยำสูงๆเนี่ย อาจจะลองพิจารณา Google Gemini 2.5 Pro เป็นทางเลือกครับ เพราะเหมือนจะมีรายงานปัญหานี้น้อยกว่านะ ถ้าเทียบในการใช้งานแบบเดียวกัน
แต่ก็มันก็มีอีกมุมใช่ไหมคะ เพราะข้อมูลก็บอกเหมือนกันว่า ความสามารถด้านเขียนโค้ดของ OpenAI อย่าง ChatGPT 3 เนี่ย ก็ดีขึ้นเยอะมาก ทำงานซับซ้อนได้ดีขึ้น แสดงว่าแต่ละตัวก็เก่งคนละอย่างจริง
ถูกต้องครับ ไม่มีตัวไหนดีสุดไปหมดทุกเรื่องจริง ๆ ครับ ทีนี้มาดูเรื่องข้อจำกัดกับความคุ้มค่ากันบ้างดีกว่าไหมครับ ถ้าเทียบ Gemini Advanced กับ ChatGPT Pro โดยเฉพาะเรื่อง Deep Research เนี่ยแหละ
ๆ ค่ะ
ข้อมูลระบุว่า Gemini Advanced เนี่ยเขาใช้ Gemini Pro 2.5 ทำ Deep Research ซึ่งประสิทธิภาพในบางด้านอย่างเช่นการแพทย์หรือเรื่อง AI เนี่ยเขาบอกว่าใกล้เคียงกับ Deep Research ของ OpenAI O3 เลยนะครับ
จุดนี้ล่ะค่ะที่น่าจะต่างกันชัดเจนเลยคือเรื่องข้อจำกัดการใช้งานใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตัว Deep Research เนี่ยใน Gemini Advanced ตามข้อมูลคือเหมือนจะไม่จำกัดจำนวนครั้งต่อเดือนเลย แต่จะมีลิมิตรายวันที่ 20 ครั้งต่อวัน
อือฮึ
เทียบกับ OpenAI ที่จำกัดแค่ 10 ครั้งต่อเดือนเองสำหรับแผนราคา 20 USD โอ้โห อันนี้ต่างกันเยอะมากนะคะ ถ้าใครต้องทำ research หนัก ๆ ทุกวันนี่เป็นปัจจัยสำคัญเลย
ใช่เลยครับ ต่างกันเยอะจริง ๆ ครับ แล้วถ้ามองในแง่ความคุ้มค่าโดยรวมเนี่ย โดยเฉพาะถ้าใครมีเพื่อนหรือมีครอบครัว แล้วใช้ Family Plan ของ Gemini Advanced ที่หารกัน 6 คนได้ ค่าใช้จ่ายต่อคนมันจะถูกลงไปอีกเยอะเลยครับ ประมาณ100กว่าบาทต่อเดือนเอง
อ๋อค่ะ
แม้ว่าบางเรื่องอย่างการสร้างภาพเนี่ย GPT-4o อาจจะยังดูเหนือกว่า Imagen 3 ของ Google นิดหน่อย แต่ถ้าเราโฟกัสที่ Deep Research เป็นหลักกับเรื่องข้อจำกัดการใช้งาน Gemini ก็ดูจะได้เปรียบกว่านะ ตามข้อมูลที่เรามี
งั้นก็แปลว่ามันไม่มีคำตอบเดียวจริง ๆ ว่า AI ตัวไหนดีที่สุด แต่ต้องเลือกตัวที่เหมาะที่สุดกับงาน กับงบประมาณแล้วก็ลักษณะงานของเราใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ
แล้วถ้าไม่ใช่โมเดลใหญ่ ๆ พวกนี้ล่ะคะ มีเครื่องมือเฉพาะทางอื่น ๆ ที่ข้อมูลพูดถึงอีกไหมคะ
มีครับ มีมี แล้วก็น่าสนใจมากด้วยครับสำหรับงานวิชาการแบบเข้มข้นเลยนะ อย่างการทำ literature review หรือ review paper เนี่ย แหล่งข้อมูลเขาแนะนำ Answerthis AI กับ Scispace
อ๋อสองตัวนี้
ครับ มันเด่นตรงที่เข้าถึงฐานข้อมูลวิชาการได้เยอะมาก 200 ล้านบทความได้ แล้วก็มีระบบจัดการเรื่องอ้างอิงด้วย อันนี้น่าจะช่วยประหยัดเวลาได้เยอะเลยครับ แล้วก็อาจจะเจอ paper ที่ AI ทั่วไปมันหาไม่เจอด้วย
น่าสนใจมากค่ะ แล้วถ้าเป็นงานแบบสรุปข้อมูลจากเว็บ หรือทำรายงานเชิงลึกแบบอัตโนมัติล่ะคะ
ถ้าอยากได้แบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบสำหรับงานวิจัยเลยเนี่ย ข้อมูลชี้ไปที่ Manas AI
Manas AI
ครับ หรือถ้าใครเพิ่งเริ่มต้นแบบ อยากได้โครงสร้างบทความคร่าวๆ หรืออยากลองใช้ฟรีก่อน ก็มี Storm AI ครับ ตัวนี้เป็น Open Source ด้วยนะ ให้ผลลัพธ์สไตล์คล้ายๆ Wikipedia
อ๋อ ค่ะค่ะ งั้นก็คือเลือกใช้ตามโปรไฟล์ผู้ใช้ได้เลยเนาะ เช่น ถ้าเป็นน้องๆปอตรีหรือเพิ่งเริ่ม ก็อาจจะลอง Storm AI แล้วก็ฝึกเขียน prompt ไปด้วย
ใช่ครับ แต่ถ้าเป็นปโทปเอกที่ต้องการความลึกมากๆ ก็อาจจะไปทาง Scispace หรือ Answerthis
ถูกต้องค่ะ
ส่วนนักวิเคราะห์หรือสาย tech ก็อาจจะมอง Gemini Perplexity หรือ Manus เป็นตัวเลือก
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แต่ไม่ว่าจะเลือกใช้ตัวไหนนะครับ มีข้อควรรำจำสำคัญมาก ๆ ที่ข้อมูลย้ำมาตลอดเลยคือ 1. ต้องตรวจสอบความถูกต้องของผลลัพธ์เสมอ AI มันยังพลาดได้ครับ
อันนี้สำคัญมากค่ะ
2 คือระวังเรื่อง hallucinations หรือการอ้างอิงปลอมที่มันสร้างขึ้นมา 3 คือใช้ AI เป็นผู้ช่วยนะครับ ไม่ใช่ผู้ตัดสิน ให้เราคิดวิเคราะห์เองด้วย
ค่ะ
และสุดท้ายทักษะเรื่อง prompt engineering หรือการเขียนคำสั่งให้ AI เนี่ยจำเป็นมากครับ เพื่อให้เราดึงความสามารถของมันออกมาได้เต็มที่
สรุปได้ว่าการเลือก AI สำหรับ Deep Research เนี่ยต้องดูทั้งโจทย์ งบประมาณข้อจำกัดต่างๆ นะคะ Gemini Advanced ก็ดูน่าสนใจในแง่ความคุ้มค่า และก็limit การใช้งาน Deep Research ที่ดูจะยืดหยุ่นกว่าตามข้อมูลที่เราคุยกันมา
ครับผม ขณะเดียวกันก็มีเครื่องมือเฉพาะทางอื่น ๆ ที่ตอบโจทย์งานวิชาการได้ลึกขึ้นไปอีก แล้วก็มีตัวเลือกฟรีสำหรับคนเริ่มต้นด้วย
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำไปสู่คำถามที่น่าคิดต่อนะคะว่า ในวันที่ AI มันช่วยเราวิเคราะห์สังเคราะห์ข้อมูลได้ลึกซึ้งแล้วก็รวดเร็วขนาดนี้แล้วเนี่ย อะไรคือทักษะที่สำคัญมาก ๆ ที่นักวิจัยยุคใหม่ต้องพัฒนาเพิ่มขึ้นไปอีก เพื่อให้มั่นใจว่างานวิจัยที่ออกมา มันมีทั้งคุณภาพ มีความน่าเชื่อถือ แล้วก็ยังคงมีมุมมองที่เป็นเอกลักษณ์ของเราเองอยู่